สวัสดี FC ครูทีปฟิชชิ่งนะครับ วันนี้นะครับมาอยู่ที่หมายข้างกองกวดเช่นเคยนะครับ แต่วันนี้ ภูมิทัศน์นะครับ เปลี่ยนไปหมดเลย เนื่องจากว่ามีแมคโครนะครับมา ปรับที่นะครับ เอาพวกกอหญ้าอะไรต่างๆเนี่ยเอาขึ้นหมดเลยนะครับ ก็เป็นผลดีนะครับทำให้ โล่งแล้วก็ มีที่วางเบ็ดมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวมา ชมกันนะครับว่าวันนี้ จะมีปลาเข้าหรือเปล่า ที่กองกวดมีตกอยู่นะครับ มีตะชดตกอยู่นะครับ เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้โล่งมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาชมนะครับ นะครับ กองกวดนะครับ ตอนนี้เห็นโล่งเลยครับ คราวที่แล้ว มีแต่ป่านะครับตรงนี้ เนี่ยโล่งหมดเลย ทำมาตั้งแต่วัดศรีมงคลนะครับ นู้นยังเห็นไกลๆนู้นโล่งยาวหมดเลยนะตั้งแต่วัดศรีมงคลไล่ลงมาครับ หมายดีมากนะครับตอนนี้ แต่ก็จะร้อนหน่อยนะครับเพราะไม่มีลมนะครับ ในแถบนี้ ขว้างเบ็ดลงไป5คันนะครับ ก็ยังเงียบอยู่นะครับเพิ่งจะขว้างลงไป ตรงนี้ที่เคยลงประจำ นะครับขว้างไป2คัน แต่ขว้างไปไกลไม่ได้นะครับเพราะตะชดตกอยู่ตรงนู้น <laughs> ก็ต้อง ตีใกล้ๆแถวนี้นะครับ นะฮะบรรยากาศนะเตียนโล่งมากเลยน่ามาตกปลามากเลยครับตอนนี้ แต่ไม่รู้ว่าปลาจะแตกหรือเปล่านะครับเพราะตอนนี้ แถวหน้าวัดก็ยังทำอยู่มีแมคโครอยู่2คันนะครับ ตอนขี่มา เสียงคุ้งคลั่งคุ้งคลั่งอยู่ได้ยินถึงนี่เลยนะ ไม่รู้ ผล งานจะเป็นยังไงครับ คอยติดตามรับชมกันนะครับ